การทำวงไอดอลออกมาหนึ่งวง คุณจะต้องมีอะไรบ้าง มีสี่ข้อครับ หนึ่ง เงินทุน ข้อนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำวงไอดอลเลยนะครับ ผู้ประกอบการจะต้องมีเงินทุนที่มากพอที่จะทำวงไอดอลออกมาหนึ่งวง สอง Connection และ Partner ข้อนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องใช้ช่องทางต่างๆในการโปรโมทให้เข้าถึงในคนหมู่มาก ให้เป็นที่รู้จักให้รวดเร็วที่สุด สาม Member หรือสมาชิกและทีมงานในวง ถ้าไม่มีสิ่งนี้ในวงก็จะไม่สามารถเดินหน้าได้แน่นอน ผู้ประกอบการจะต้องพิจารณารับคนเข้าทำงานในวง อย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาตามมาภายหลัง สี่ ผลงานเพลง ถือว่าเป็นจุดขายเลยก็ว่าได้ และนี่แหละที่จะทำให้ผู้คนดึงดูดความสนใจในการเข้ามาติดตามวง ถ้าไม่มีผลงานเพลง ก็จะไม่มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วการทำวงไอดอลออกมาหนึ่งวง คุณจะต้องมีเงินทุนที่มากพอ มีการจัดการที่ดี และมีการวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว อยู่อย่างมั่นคงนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆวงไอดอลทุกคน และผู้ประกอบการที่ทำวงไอดอลทุกวงนะครับ